เราจะให้สายญี่ปุ่นมาทายฮั่นจื้อภาษาจีน แล้วดูซิว่าความหมายนี้คือความหมายอะไรนะครับผม
BeamSensei ค่ะ
อิซากะครับเป็นคนญี่ปุ่นครับ
คำที่หนึ่งพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
เอา
คำที่หนึ่งไป
เซนเซ
อาจารย์อ่ะ
เอาอาจารย์อาจารย์ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นคืออาจารย์
อาจารย์เหรอ ภาษาญี่ปุ่นคืออาจารย์แต่ภาษาจีนกลางคือ
อาจารย์ ภาษาจีน
เซียนเฉิงแปลว่า
สุสุภาพบุรุษ
เก่งมากแปลว่ามิสเตอร์ครับผม
โอ้
เย้
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
เฮ้ยได้ได้
ดูคลิปเยอะ
คำที่สอง
อุ้ยดูอักษรอะไรนะ
ภาษาจีนปะ
ถ้าเป็นอักษรจีนตัวเต็มเนี่ยมันจะเหมือนคันจิเลย
เออแปลว่าตัวอักษรจีน
ตัวอักษรอะไร ตัวอักษรจีนเหรอ
ตัวอักษรจีน
ดูอักษรจีนเหรออืม
ใช่เหมือนคำว่าคันจิเลย
ใช่ มันคือคันจิ มันคือฮั่นจื้อ
ฮันเออ
ใช่โอ้
ฮั่นจื้อตัวอักษรจีนนั่นเอง
เอ๊
โอ้
ไป
ห้องน้ำ
เฮ้ย
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทัน ไม่ทัน
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
แน่ใจ
ในใจ
อ่างล้างมืออะ
มือล้างมือ
เออล้าง
ทำ
อันนี้
มือ
ทำทำไมถึงคิดว่าเป็นอ่างล้างมือ
มีคำว่าล้าง มีคำว่ามือ
อ่ะแล้วคำสุดท้ายอ่านออกไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เป็นน่าจะเป็นสถานที่เออห้อง
ห้องว่าเออใช่
อ๋อออกเสียงตามออกเสียงตาม洗手间
เออสถานที่ 洗手间
洗手间
洗手间นะครับผม ถ้าเป็นห้องน้ำภาษาญี่ปุ่นคืออะไร
เอาเตอะไร
เรียอะไร
นี่คำนี้
นี่ว่ายน้ำเหรอ
น้ำ
น้ำเหรอ
น้ำ อะไรสักอย่าง
ต้องมีน้ำเหรอ
อืม
ต้องมีน้ำ
มีน้ำ
เกี่ยวข้องกับน้ำ
อะไรอ่ะ
น้ำใจ
น้ำใจ
อาบน้ำ
อาบน้ำ ได้เหรอ
ไม่รู้
มันเอาเข้าปากได้นะเนี่ยเนี่ย
เข้าปากได้
น้ำดื่มเหรอเป๊ปซี่
น้ำดื่ม
โคลา
ไม่ให้อ่ะ
น้ำ
ไม่ใช่
ไม่ให้อ่ะ
โซดา
น้ำเปล่าหรือ
เอาเข้าปาก น้ำลาย
มันมีความเกี่ยวข้องกับน้ำ มันทำจากน้ำ มันทำจากน้ำ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โอ้
เอ้
ยน้ำแข็งเหรอโอ้
ย
ปิงไข่
ปิงควาย
ปิงคุ้ย
ถ้าภาษาญี่ปุ่นคืออะไรครับ
โคริ
โคดิ
โคริ
โคริ
ตัวนี้คล้ายๆ
อ๋อ
ตัวแรกอะคล้าย
ใช่คล้าย
อ๋อ แล้วน้ำแข็งไม่ได้เขียนแบบนี้เหรอคันจิ
ๆไม่ไม่ไม่
ๆ มีอีกตัวหนึ่งเนาะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่จุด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 
สิ่งที่เขาเขียนบนโต๊ะเราไม่เห็นหรอกนะครับ <laughs> เอาต่อไปครับ
โอ
ผู้หญิงเพื่อนสนิทข้างหน้า
้ผู้หญิง อืม
ผู้หญิงเพื่อนสนิทข้างหน้า
เพลงเก่า
เฮ้ย
เอ้ย
จริงปะเนี่ย
มั่นใจหรือไม่มั่นใจครับ
ก็มีมั่นใจมีความมั่นใจครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
คำตอบคือ แฟนเก่า
โอ้
โอ้
ย
ย
ผู้หญิงเพื่อนสนิทข้างหน้าแฟนเก่า
นี่ นี่คือ
โอ
ผู้หญิงเพื่อนสนิทข้างหน้า
้ผู้หญิง อืม
เฉียนหนิวโหย่นะครับ ก็คือ girlfriend คนก่อน
เห็นนิ้วอยู่ อ๋
อ่
อ่
อ
า
า
อันนี้ง่าย
แฟนเก่าพูดไง แฟนเก่าผู้หญิง
โมโตคาโนะ
อ่าโมโตกาโนะอืม
โมโตคาโนะ